เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานทศชาติชาดก ชาติที่เจ็ด ซึ่งเป็นชาติที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระจันทกุมาร ในครั้งโบราณกาล เมืองพาราณสีมีชื่อว่าบุปผวดี มีกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระเจ้าเอกราชาเป็นผู้ปกครอง พระองค์มีพระราชบุตรองค์ใหญ่พระนามว่าจันทกุมาร ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นอุปราช และมีพราหมณ์ชื่อกันทหารเป็นปุโรหิตในราชสำนัก ซึ่งกันทหารนั้นมีหน้าที่ตัดสินคดีความอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่กันทหารเป็นคนไม่ยุติธรรม ไม่ซื่อสัตย์ มักจะรับสินบนจากคู่ความอยู่เสมอ ข้างไหนให้สินบนมาก ก็จะตัดสินความเข้าข้างนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้ที่ได้รับความอยุติธรรม ร้องโพลธนาโทษของกันทหาร ได้ยินไปจนถึงพระจันทกุมาร พระองค์จึงตรัสถามว่าเกิดอะไรขึ้น บุคคลนั้นจึงทูลว่า กันทหารปุโรหิตมิได้เป็นผู้ทรงความยุติธรรม หากแต่รับสินบนก่อความอยุติธรรมให้เกิดขึ้นเนืองๆ พระจันทกุมารตรัสว่า อย่ากลัวไปเลย เราจะเป็นผู้ให้ความยุติธรรมแก่เจ้า และพระจันทกุมารก็ทรงพิจารณาความอีกครั้ง ตัดสินไปโดยยุติธรรม เป็นที่พึงพอใจแก่ประชาชนทั้งหลาย ฝูงชนจึงแซ่ซ้องสดุดีความยุติธรรมของพระจันทกุมาร พระเจ้าเอกราชาทรงได้ยินเสียงแซ่ซ้องจึงตรัสถาม ครั้นทรงทราบจึงมีโองการว่า ต่อไปนี้ให้จันทกุมารแต่เพียงผู้เดียวทำหน้าที่ตัดสินคดีความทั้งปวงให้ยุติธรรม กันทหารเมื่อถูกถอดออกจากตำแหน่งหน้าที่ก็เกิดความเครียดแค้นพระจันทกุมารว่าทำให้ตนขาดผลประโยชน์และได้รับความอับอายขายหน้าประชาชนจึงผูกใจพยาบาทแต่นั้นมา อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าเอกราชาทรงฝันเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เห็นความผาสุกสวยงาม ความรื่นรมต่างๆนานาในสวงสวรรค์ เมื่อตื่นจากฝัน พระองค์ยังทรงอาลัยอาวรณ์อยู่ และปรารถนาจะได้ไปสู่ดินแดนอันเป็นสุขนั้น จึงตรัสถามบรรดาผู้ที่พระองค์คิดว่าจะสามารถบอกทางไปสู่เทวโลกให้แก่พระองค์ได้ กันทหารได้โอกาสจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระราชา ผู้ที่ประสงค์จะไปสวรรค์มีอยู่หนทางเดียวเท่านั้นคือ ทำบุญให้ทานและฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่า พระราชาตรัสถามว่า ฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่าหมายความว่าอย่างไร กันทหารทูลตอบว่า พระองค์จะต้องกระทำการบูชายัญด้วยพระราชบุตร พระมเหสี ประชาชนหญิงชาย เศรษฐีและช้างแก้วม้าแก้ว จำนวนอย่างละสี่ จึงจะไปสู่สวงสวรรค์ได้ ด้วยความที่อยากจะไปเสวยสุขในสวรรค์ พระเจ้าเอกราชาก็ทรงเห็นดีที่จะทำบูชายัญตามที่กันทหารผู้มีจิตริษยาพยาบาททูลแนะ พระองค์ทรงระบุชื่อพระราชบุตร พระมเหสี เศรษฐี ประชาชน และช้างแก้วม้าแก้วที่จะบูชายัญด้วยพระองค์เอง อันที่จริงกันทหารประสงค์ร้ายกับพระจันทกุมารองค์เดียวเท่านั้น แต่ครั้นจะให้บูชายัญพระจันทกุมารแต่ลำพัง ก็เกรงว่าผู้คนจะสงสัย จึงต้องให้บูชายัญเป็นจำนวนสี่ พระจันทกุมารผู้เป็นโอรสองค์ใหญ่ ก็ทรงอยู่ในจำนวนชื่อที่พระเจ้าเอกราชาโปรดให้นำมาทำพิธีด้วย จึงสมเจตนาของกันทหาร เมื่อช้างม้าและบุคคลที่ถูกระบุชื่อถูกนำมาเตรียมเข้าพิธี ก็เกิดความโกลาหลวุ่นวาย มีแต่เสียงผู้คนร้องไห้คร่ำครวญไปทั่ว ฝ่ายพระจันทกุมาร เมื่อราชบุรุษไปกราบทูลก็ทรงถามว่า ใครเป็นผู้ทูลให้พระราชาประกอบพิธีบูชายัญ ราชบุรุษทูลว่ากันทหาร พระจันทกุมารก็ทรงทราบว่าเป็นเพราะความริษยาพยาบาทที่กันทหารมีต่อพระองค์เป็นสาเหตุ ในเวลาที่ราชบุรุษไปจับเศรษฐีทั้งสี่มาเข้าพิธีนั้น บรรดาญาติพี่น้องต่างพยายามทูลวิงวอนขอชีวิตต่อพระราชา แต่พระราชาก็ไม่ทรงยินยอม เพราะมีพระทัยลุ่มหลงในภาพเทวโลก และเชื่องมงายในสิ่งที่กันทหารทูล ต่อมาเมื่อพระบิดาพระมารดาของพระราชาเองทรงทราบ ก็รีบเสด็จมาทรงห้ามปรามว่า ลูกเอ๋ย ทางไปสวรรค์ที่ต้องฆ่าบุตรภรรยา ต้องเบียดเบียนผู้อื่นนั้น จะเป็นไปได้อย่างไร การให้ทาน การงดเว้นการเบียดเบียนต่างหาก เป็นหนทางไปสู่สวรรค์ แต่พระราชาก็ไม่ได้ทรงฟังคำห้ามปรามของพระบิดาพระมารดา พระจันทกุมารทรงเห็นว่าเป็นเพราะพระองค์เองที่ไปขัดขวางหนทางของคนพาลคือกันทหาร ทำให้เกิดเหตุใหญ่ จึงทรงอ้อนวอนพระบิดาว่า ขอพระองค์โปรดประทานชีวิตข้าพเจ้าทั้งปวงเถิด แม้จะจองจำเอาไว้ก็ยังได้ใช้ประโยชน์ จะให้เป็นทาสเลี้ยงช้างเลี้ยงม้า หรือขับไล่ไปเสียจากเมืองก็ย่อมได้ ขอประทานชีวิตไว้เถิด พระราชาได้ฟังพระราชบุตรก็ทรงสังเวชพระทัยจนน้ำพระเนตรไหล ตรัสให้ปล่อยพระราชบุตรพระมเหสีและทุกสิ่งทุกคนที่จับมาทำพิธี ครั้นกันทหารทราบเข้าขณะเตรียมพิธี ก็รีบมาทูลคัดค้าน และล่อลวงให้พระราชาคล้อยตามด้วยความหลงใหลในสวรรค์อีก พระราชาก็ทรงเห็นดีไปตามที่กันทหารชักจูง พระจันทกุมารจึงทูลพระบิดาว่า เมื่อข้าพเจ้ายังเล็กๆอยู่ พระองค์โปรดให้พี่เลี้ยงนางนมทนุบำรุงรักษา ครั้นโตขึ้นมาจะกลับมาฆ่าเสียทำไม ข้าพเจ้าย่อมกระทำประโยชน์แก่พระองค์ได้ พระองค์จะให้ฆ่าลูกเสีย แล้วจะอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกจะเป็นไปได้อย่างไร ในที่สุดเขาคงจะฆ่าพระองค์เสียด้วย พราหมณ์ที่สังหารราชตระกูลจะถือว่าเป็นผู้มีคุณประโยชน์ได้อย่างไร พราหมณ์นั้นคือผู้เนรคุณ พระราชาได้ฟังก็สลดพระทัยจึงสั่งให้ปล่อยทุกชีวิตไปอีกครั้ง แต่ครั้นพราหมณ์กันทหารเข้ามากราบทูลก็ทรงเชื่ออีก พระจันทกุมารก็กราบทูลพระบิดาว่า ข้าแต่พระบิดา หากคนเราจะไปสวรรค์ได้เพราะการกระทำบูชายัญ เหตุใดพราหมณ์จึงมิทำบูชายัญบุตรภรรยาของตนเองเล่า เหตุใดจึงได้ชักชวนให้คนอื่นกระทำ ในเมื่อพราหมณ์ก็ได้ทูลว่า ผู้ใดทำบูชายัญเองก็ดี คนผู้นั้นย่อมไปสู่สวรรค์ เช่นนั้นควรให้พราหมณ์กระทำบูชายัญด้วยบุตรภรรยาของตนเองเถิด แต่ไม่ว่าพระจันทกุมารจะกราบทูลอย่างไร พระราชาก็ไม่ทรงฟัง บุคคลอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก รวมทั้งพระวสุลกุมารผู้เป็นราชบุตรของพระจันทกุมาร มาทูลอ้อนวอน พระเจ้าเอกราชาก็ไม่ทรงยอมฟัง ฝ่ายกันทหารเกรงว่าจะมีคนมาทูลชักจูงพระราชาอีก จึงสั่งให้ปิดประตูวัง และทูลเชิญพระราชาให้ไปอยู่ในที่อันคนอื่นเข้าไปเฝ้ามิได้ เมื่อถึงเวลาทำพิธี มีแต่เสียงคร่ำครวญของราชตระกูล และฝูงชนที่ญาติพี่น้องถูกนำมาเข้าพิธี ในที่สุด พระนางจันทาเทวีผู้เป็นชายาของพระจันทกุมาร ซึ่งได้พยายามทูลอ้อนวอนพระราชาสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล ก็ได้ติดตามพระจันทกุมารไปสู่หลุมยันด้วย เมื่อกันทหารนำถาดทองมารอไว้ และเตรียมพระขรรค์จะบั่นคอพระจันทกุมาร พระนางจันทาเทวีก็เสด็จไปสู่หลุมยัน ประนมหัตถ์บูชา และกล่าวสัจจวาจาขึ้นว่า กันทหารพราหมณ์เป็นคนชั่วเป็นผู้มีปัญญาทราม มีจิตมุ่งร้ายพยาบาท ด้วยเหตุแห่งวาจาสัตว์นี้ เทวดา ยักษ์ และสัตว์ทั้งปวง จงช่วยเหลือเราผู้ไร้ที่พึ่ง ผู้แสวงหาที่พึ่ง ขอให้เราได้อยู่ร่วมกับสามีด้วยความสวัสดีเถิด ขอให้พระเป็นเจ้าทั้งหลายจงช่วยสามีเราให้เป็นผู้ที่ศัตรูทำร้ายมิได้เถิด เมื่อพระนางจันทาเทวีกระทำสัจจกิริยา พระอินทร์ได้สดับถ้อยคำนั้น จึงเสด็จมาจากเทวโลก ทรงถือค้อนเหล็กมีไฟลุกโชติช่วงตรงมายังพระราชา และกล่าวว่า อย่าให้เราถึงกับต้องใช้ค้อนนี้ประหารเศียรของท่านเลย มีใครที่ไหนบ้างที่ฆ่าบุตรภรรยาและเศรษฐีคหบดีผู้ที่ไม่มีความผิด เพื่อที่ตนเองจะได้ไปสวรรค์ จงปล่อยบุคคลผู้ปราศจากความผิดทั้งปวงเสียเดี๋ยวนี้ พระราชาตกพระทัยสุดขีด สั่งให้ปลดปล่อยคนทั้งหมดออกจากเครื่องจองจำ ในทันใดนั้น ประชาชนที่รุมล้อมอยู่ก็ช่วยกันเอาก้อนหินก้อนดินและท่อนไม้เข้าขว้างป่าทุบตีกันทหารพราหมณ์จนสิ้นชีวิตอยู่ณที่นั้น แล้วหันมาจะฆ่าพระราชา แต่พระจันทกุมารตรงเข้ากอดพระบิดาไว้ ผู้คนทั้งหลายก็ไม่กล้าทำร้าย ด้วยเกรงว่าพระจันทกุมารจะพลอยได้รับบาดเจ็บ และในที่สุดประชาชนก็ประกาศว่า เราจะไว้ชีวิตแก่พระราชาผู้โฉดเขลา แต่จะให้ครองแผ่นดินมิได้ พวกเราจะถอดพระยศพระราชาเสียให้เป็นคนจัณฑาล แล้วไล่ออกจากพระนครไป จากนั้นมหาชนก็กระทำพิธีอภิเษกพระจันทกุมารขึ้นเป็นพระราชา พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรม เมื่อทรงทราบว่าพระบิดาตกระกำลำบากอยู่นอกเมือง ก็ทรงให้ความช่วยเหลือพอที่พระบิดาจะดำรงชีพอยู่ได้ พระจันทกุมารปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา จนถึงที่สุดแห่งพระชนชีพ ก็ได้เสด็จไปเสวยสุขในเทวโลก ด้วยเหตุที่ทรงเป็นผู้ปกครองที่ดี ที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ไม่หลงเชื่อวาจาคนโดยง่าย และปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยความซื่อตรง